เอาละครับ โอเคฮะ ก็ พูดผิด โอเค เอาละครับ สวัสดีฮะ ทุกๆคน ทุกๆคน ทุกๆท่านนะฮะ กลับมาพบกันอีกครั้งครับผม กัปตันไทยแลนด์นะ ในเกม Seven Knights ครับ วันนี้ฮะ มาตีปราสาทครับ เจอกันกับปราสาทของเจฟนะฮะ มังกรโบราณนะ นี่เป็นการตีปราสาทระดับความยากปกติ ซึ่งนี่ โอ้โห วันนี้ <laughs> กิลเวิลครับ รีปราสาทตีกันไปครับ สองร้อยสี่สิบ ล้านนะ ตามมาด้วยรีเจน กิลผมอยู่ไหนเนี่ย นี่ฮะ อยู่ที่เจ็ดนะฮะ คนยังไม่ตีอีกแปดคน โอเค ก็น่าจะเกาะที่ห้าอยู่มั้ง น่าจะได้นะ ถ้าที่ห้าไม่เพิ่มขึ้น โอเค ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วฮะ ต้องตีปราสาทแล้ว อ่า mastery ที่จะจัดก็คือแบบนี้ฮะ ขี้เกียจอธิบายนะครับ ถ้ามีอะไรถามใต้คลิปนะ สักหน่อยละกัน นี่ก็เป็นลด damage นะ พลังโจมตี นี่ก็เพิ่มความแรงของ critical ครับ ลดบล็อกฝ่ายตรงข้ามจะได้ยิงแรงๆนะครับ ที่เหลือก็เน้นโจมตีทั้งหมดนะฮะ ไม่เพิ่มป้องกันเลยนะครับ เน้นเพิ่มความเร็วเพราะว่าทีมเราจะได้ตีติด speed จะได้ยื้อ turn ได้ดีมากขึ้นนะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งสำคัญนะ หน้าสองครับ ไม่เลือกลด เคาน์เตอร์นะฮะ เพราะว่าเราต้องการให้บอสเคาน์เตอร์เรา มันจะได้ดึง turn ได้มากขึ้นนะฮะ อ่า ตั้ง leader เป็นจูปี้ก่อนเพิ่มความแรงไปอีก โอเค ทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้เนี่ย รอบแรกเนี่ย ผมจะลองเป็นสเต็ปลีน่าสไปนะฮะ ที่จริงถ้ามีเอสอ่อนๆหน่อยเนี่ย เอสแบบ สี่ห้า ดาวที่มันตายง่ายๆเนี่ยฮะ เอามาใช้แทนสไปน่าจะเก่ง น่าจะตีได้เยอะกว่านะ แต่ผมไม่มีเอส โอเค ก็เป็นลีน่าสไปนะครับ ลาเชล ไอรีน จูปี้ และก็เลือกที่จะยืมเมย์นะฮะ เมย์อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห มีคนเดียววะเนี่ย โอเคนะ ตีสองรอบต้องใช้เมย์สองครั้งนะฮะ พออยู่ โอเค ตื่นเต้นครับ เริ่มกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวขอคิดสเต็ปก่อนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอ pause ก่อน เปิดเสียงในเกมนิดนึง โอเคฮะ กด auto skill ออกนะฮะ ผมจะกดให้จูปี้เนี่ย นั่งที่ห้องแรกครับ รู้สึกว่าเสียงเกมมันดังไปหรือเปล่า โอเค พอมาที่ห้องสองครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ทีนี้มันจะ skill เราก่อนใช่ไหมฮะ ปึ๊บ แล้วจูปี้ก็จะยิงหนึ่งที ยิงติด speed ปุ๊บ กด buff skill ลีน่าฮะ เหตุผลที่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าพอไปห้องที่สามเนี่ย จูปี้เราจะได้ buff เลยฮะ โดยเป็น buff แบบไม่เสีย turn ของห้องนี้ด้วยนะ เพราะว่าจูปี้เราตีธรรมดาไปแล้วครับ โอเคไปถึงห้องบอสฮะ ลบเกาะก่อนนะ ด้วยทางด้านของลาเชล ลาเชลเนี่ย ต้องใส่หนึ่งจุดอ่อนนะครับ เพื่อที่จะว่าเพิ่มค่าจุดอ่อนของตัวเอง มันจะไปเล็งตัวเลือดน้อยก่อน หวังว่าจะไม่งงนะ อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมใส่สไปค์ก็คือเนี่ยฮะ สามารถกัน damage จาก เอ้ยไม่ใช่กัน damage กัน buff ต่างๆในช่วงแรกๆที่พวกลุกกับชาสเลอร์ยังอยู่ได้นะ อีกอย่างที่เราต้องทำก็คือทำให้เจฟตาย เอ้ยขอโทษนะทำให้สไปค์ตายนะ ทำยังไงก็ได้ฮะ เนี่ยเอาสไปค์ออกไป skill ให้มันโดนเคาน์เตอร์ตายไปครับ ทำไมต้องทำแบบนั้นนะ อ่า เดี๋ยวผมค่อยอธิบายแป๊บนึง เหตุผลที่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องยืมเมย์ออกมาฮะ แล้วถ้าสไปซ์ยังไม่ตายเนี่ย ทีมเราจะโดนเจ็บมากฮะดูฮะ เริ่มเจ็บแล้วครับ โอเคครับ สไปซ์ตายแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ยืมฮะ เหตุผลที่ยังไม่ยืมเพราะอะไร ผมจะกดฮิวก่อน พอกดฮิวปุ๊บ มันจะไม่มี action โจมตีฮะ ทำให้เราจะ เขาเรียกว่ามันไม่สามารถมีการเคาน์เตอร์อะไรเกิดขึ้น เราจะเสีย action ตรงนั้นไปฮะ เราเลยเอา action การวิ่งออกมาของเมย์ฮะ เพื่อที่จะดึง turn ขึ้นไปอีก ถ้างงก็ช่างมันนะ ฟังผ่านๆนะหวังว่าจะไม่ยิงลุกนะ โอ้เชี่ยไอ้โง่ น้ำตาจะไหลครับ ยิงลุกเฉยฮะพลาดเลยฮะ ไอ้เชี่ยเมมใครวะเนี่ย เฟลฮะ แบบนี้ฮะ เสีย turn ไปเยอะมากครับ โอเคไม่เป็นไรครับขึ้น turn ที่สองนะทำแต้มไปแล้วหนึ่งแสนนะเป้าหมายของผมก็คือสี่แสนห้าครับไม่รู้ว่าจะถึงไหม เดี๋ยวลองดูนะ พอเมย์ออกมาเน้นใช้ skill ล่างเมย์ด้วยนะมันทำ damage ได้แรงทีเดียว เมย์บางคนนี่ทำ damage ได้ถึง หกพัน เลยนะถ้า cri แรงพอๆกับทางด้านของจูปี้ตีเลย นี่ฮะไม่คิดก็ สามพัน เข้าไปแล้ว โหนี่จะหมด turn สองแล้วนะฮะ รู้สึกแย่มาก เอาเลยฮะขึ้น turn สามครับ เล่น fail ไปเยอะเหมือนกันนะจังหวะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ยิงไปเรื่อยๆฮะ มี skill ไหนดู buff บนหัวเจฟด้วยนะอย่าให้พวกลบ damage หายนะครับไม่งั้นโดนเป่าอาจจะตายได้ง่ายๆนี่ฮะ เจ็ดพัน ครับเห็นไหมฮะความแรงนี้แรงจริงๆฮะ ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสใช้ใช้เลยนะ skill ล่างของเมย์ ขนาดว่ายืนหน้านะยิง เจ็ดพัน ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ฮะเริ่ม fail แล้วเดี๋ยวจะขึ้น turn สี่แล้วนะ turn ผ่านไปไวมากครับรอบนี้ ขอบอกว่าอย่าดูถูกจูปี้นะฮะ หลายๆคนนี่แบบจูปี้กับเซอินอะไรดี เซอินไปเลยครับจูปี้กากมากเดี๋ยวรู้กัน แต่ว่าเดี๋ยว patch หน้าเซอินก็ใกล้จะปรับแล้วนะ โอ้โห เจฟมันไม่เคาน์เตอร์เลยฮะ turn นี้ไปโคตรไวเอาเอาไปเรื่อยเลยฮะ โอ้เล่นพลาดครับเมื่อกี้ไม่ได้กด skill ฮะไปฮะ turn ห้า ไม่น่าจะถึงครับสี่แสน จริงตรงนี้น่าจะได้สามแสนแล้วนะ โอ้โห buff หายพอดีด้วยฮะ แย่เลยฮะ ผมไปเล่นพลาดตรงนั้นได้ไงฮะ ไม่น่าให้อภัยตัวเอง ลืมกด skill ฮะ ผมถอน skill ออกไปไง โอเค เดี๋ยวขึ้น turn ที่หกแล้วนะฮะ น่าจะยืนได้ สักประมาณเก้า turn แปด turn turn ที่แปดนี่เริ่มเจ็บแล้ว ต้อง buff แล้วฮะ แล้วเป็นเจสใส่ skill พอดี โอเค ไม่เป็นไรฮะ ขอ buff heal ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวตายซะก่อน เดี๋ยวจะ fail มากกว่าเก่านะ กดผิดอะเห็นไหมเมื่อกี้ ผมลนนะที่จริงเวลากด skill สำรองนี้เอาไว้แค่สอง skill ก็พอนะ เวลายกเลิก skill มันจะได้ยกเลิกได้ทันนะ เมื่อกี้ลนเลยฮะโหแล้วขาดอีกแสนห้าไม่ถึงแน่นอนนะ ผมตีพลาดเองนะฮะ เฮ้ย โอ้โห จะตายเอาครับ อ๋อ ขึ้น turn ใหม่พอดีฮะ เลือดเต็มฮะแบบนี้ turn ที่เจ็ดฮะ ดูฮะ เวลาโดนชี้นี้ เจ็บมาก <laughs> ผมแล้วจะขึ้น turn ที่แปดเลยนะ พอเมื่อกี้ไอรีนผม ตัวที่ speed ต่ำสุดนะกระโดดออกไปตีแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห ไอ้ buff หมดนะเนี่ยฮะ ต้องสังเกตตลอดนะ เพลินครับเพลิน โอ้อย่างน้อยต้องตีได้สักสี่แสนนะ เพื่อที่จะไม่ขายขี้หน้าชาวบ้าน ไม่คิดว่าจะนั่งแล้วทันนะ ที่จริงน่าจะนั่งก่อนหน้านี้ เอาละฮะ turn ที่เก้าครับ สี่แสนนะผมเล่นพลาดไปเยอะเลย ตอนนี้นะ ถ้าเล่นไม่พลาดนะ สี่แสนห้าแน่นอนครับ turn ไหลไปประมาณสาม turn ติดเลยฮะ ก่อนหน้านั้น โอ้ติดบล็อกครับ อะไรวะเนี่ย ติดบล็อกได้ยังไงวะ โอ้โห เละไหมเนี่ย อืม ยังอยู่ แข็งใจไว้ ทำ damage สองรอบ ตายเหี้ยขี้หน่อย โอเค ขอฮิวหน่อยฮะ ขอยิงอีกสักเม็ดสองเม็ดนะ อย่าเพิ่งตายนะ อืม รุนแรง สี่แสนห้า น่าจะถึงนะฮะ ขอยิงอีกเม็ดเดียว เฮ้ย ทำไมเบา โอ้โห buff บน buff ที่หน้าบนหัวเมย์หมดนะฮะ ถึงนะ สี่แสนห้า มั้ง โอ้ turn สิบแล้วมั้งครับเนี่ย แหวะ ล้มมา ไม่ถึงฮะ ไม่ถึงก็เกือบฮะ เล่นพลาดเยอะด้วย อ๋อสองร้อย แหม่ ยังจะ buff อีกเหรอ โอเคฮะ สี่แสนสี่
Will you be my target?
ได้ buff เอฟเฟกต์ห้องทดลองก็ห้าแสนกว่า โอเคเดี๋ยวผม cap ภาพหน่อย คุยกันอยู่ในกลุ่มไลน์ด้วย เดี๋ยวเอาภาพไปส่งกลุ่มไลน์โอเค เดี๋ยวรอบที่สองฮะมาดูฮะ คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นกำลังเป็นที่วิเคราะห์กันว่าสเต็ปลีน่าหรือว่าอลิสเนี่ยในวันเจฟเนี่ยอะไรดีกว่ากัน ซึ่งผมคิดว่าลีน่าเนี่ยมันน่าจะดีกว่า แต่ถ้าเป็นวันลาเชลเนี่ยต้องเป็นอลิสครับ เพราะว่าสามารถฮิวล้าง buff ได้ด้วย ไม่ค่อยอยาก อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย
Fight with honor, perish.
จะใช้ทางด้านของ ลีน่าตีสองครั้งก่อนนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าผมจะลองเอาสเต็ปอลิสเนี่ยมารีวิวให้ดูนะว่ามันจะตีได้เท่าไหร่ โอเค ต่อกันเลยนะ อย่าลืมยืมตัวครับเกือบแล้วฮะ ถ้าใจร้อนลืมยืมตัวนี้จบเลยนะ ต้องยืมเมย์ครับ ขอให้เมย์คนนี้เก่งด้วยแล้วกันนะ หวังว่าเมย์คนนี้เขาจะเก่งนะ โอเค พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ รอบที่สอง อย่าลืมเอา skill อัตโนมัติออกก่อนนะ สเต็ปเหมือนเดิมครับ ตีครั้งแรกสองครั้งก่อน ปุ๊บ กดนั่งฮะ ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะได้ไม่เสีย buff turn ของจูปี้นะ สถิติเคยสี่แสนหก ไม่เคยถึงสี่แสนเจ็ดสักทีนะ หนึ่ง โอเคครับ รอบที่สองฮะ เพิ่ม speed นะ เอ้ยไม่ใช่ พอเนี่ยจูปี้ยิงธรรมดาเสร็จเราก็กด buff นะ มันจะได้ไม่เสีย turn ที่เหลือก็ปล่อยมันไป ตีธรรมดาไป โอเค ไปถึงก็เหมือนเดิมครับ ลาเชล คราวนี้ต้องไม่ลืมฮะ อย่าอย่ากด skill ที่สามไว้ฮะ อย่าติดขี้เกียจนะฮะ โชะโชะ ลบเกาะเรียบร้อยครับ เฮ้ย อย่าตีแถมดิ เฮ้ย ปุ๊บ ลุกยกโล่ปุ๊บ จุปี้แปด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  ทำไมเลขแม่งช่างเหมือนเดิมตลอด โคกกลับมาครับ เคาน์เตอร์ไปหนึ่งดอก จิ้มไป อืม ยังไม่ตายอีกฮะ สไปค์ นี่น่าจะถึงคราวโฮกแล้วมั้งเนี่ย อ๋อ โอเค ตายฮะ คราวนี้กดออกมาเลยนะ ว่าเพราะว่าผมไม่ต้องการรอฮิวแล้ว ก็ใส่ skill หนักก่อนเลย เอ้ย อย่าตีลุกดิไอ้ฮะ โอ้ ตีลุกเฉยฮะ โอเค ยังดีฮะ ยังยิงเจฟอยู่ เราต้องเลี้ยงลุกไว้ให้นานที่สุดครับ เพราะอะไรฮะ เหมือนเดิมครับ คำตอบเดิม เพิ่มดึง turn นะ เคาน์เตอร์ ไอ้ พลาดฮะ มันเคาน์เตอร์แล้ว เลือดทางด้านของลุกนี้ลงไปต่ำฮะ จูบี้ก็ ก็เลยกระโดดไปตีลุกนะ เพื่อนๆอาจจะงงว่า ไอ้โจมตีจุดอ่อนเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่นะ เท่าที่พวกผมเนี่ย ค้นคว้าวิจัยแล้วก็ อ่า นั่นแหละฮะ สรุปกันมาครับ โจมตีจุดอ่อนเนี่ย มันทำงานเล็งตัวที่หลอดเลือดเหลือน้อยที่สุดนะฮะ เฮ้ย เคาน์เตอร์หน่อยครับเจฟ น้ำตาจะไหลฮะ ไม่เคาน์เตอร์เลยเมื่อกี้ โอเค อ๋อ ผมไม่ได้นับ เวลา skill เจฟไว้อะ โอ้ พลาดเลยว่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูอีกรอบหนึ่ง ใส่ไปสอง skill ปุ๊บ เจฟถึงจะใส่ skill กลับมา โอเค เข้าใจแล้ว รอบนี้ก็น่าจะฮิวได้เลยนะครับ ต่อไปใช่ไหม ขอจิ้มไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เจฟ skill กลับมาปุ๊บ ผมจะใส่สอง skill แล้วกด heal นะ เฮ้ย โอ้โห turn ที่สามนะ ถึงไหมเนี่ย สี่แสนสี่ฮะ รอบนี้เจฟไม่ค่อยเคาน์เตอร์เลยฮะ ดูดิฮะ โคตร น้ำตาจะไหลฮะ เฮ้ย โอเค โอเค ดูกันต่อฮะ จะถึงไหมครับ สถิติเมื่อสักครู่ฮะ skill เมย์ก็ตีติด โห นี่เจฟไม่เคาน์เตอร์เลยครับ น้ำตาจะไหลจริงจัง buff หมดใส่ก่อนนะ เดี๋ยว fail ฮะ turn ที่สี่ฮะ เพิ่งได้แค่แสนเจ็ดเองนะ หลังๆนี้ก็กด auto skill ไว้นิดนึงนะ เผื่อเวลาที่ถอน skill พลาด มันจะได้แบบมี action ออกไปนะ โอ้โหฮะ turn ที่ห้าแล้วฮะ อืม โอ้โห turn ที่หก รอบนี้ หนักกว่ากด skill ผิดก็คือไอ้เจฟนี่มันไม่เคาน์เตอร์เนี่ยแหละ การดึง turn นี้แทบจะหายไปหมดเลยนะ แล้วคือข้อเสียของลีน่าคือยิ่ง turn มันผ่านไปไวมากเกินไปเนี่ย เราจะต้องมานั่งเสียเวลากด buff แล้วคือ buff เนี่ยมันไม่มี action โจมตีฮะ มันก็เลยไม่เกิดการเคาน์เตอร์กันเกิดขึ้นนะ เนี่ยดูไม่เคาน์เตอร์เลยฮะ โอ้ผมหงุดหงิดเลย น่าจะไม่ถึงสี่แสนด้วยซ้ำนะเนี่ย ต้องฮิวก่อนเลยฮะ ไอรีนจะตายครับ นี่เพิ่งได้สองแสนห้าเองนะ หก turn เข้าไปแล้วฮะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวจูปี้จะยืนอีกแล้วเนี่ย เพราะว่าจะเข้า turn ที่แปดแล้วฮะ นี่พังฮะ คลิกก็ไม่ติดนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย คลิกยังไม่ติดเลยฮะ ไปกันหมดแล้ว ตายไหมฮะ turn เจ็ด โอ้เป็นพันครับ ดูดิ ดูไม่เคาน์เตอร์เลยฮะ เจฟไอ้เหี้ย โอ้โหยังยิงติดบล็อกด้วยซ้ำฮะ ชีวิตอะไรมันจะอเนจอนาถขนาดวันนั้นวะเนี่ย เฮ้ย เคาน์เตอร์หน่อย จริงจังวะเนี่ย ตีสี่ตัวเจฟไม่เคาน์เตอร์สักคนนะ โอ้ เซ็งฮะตานี้ น่าจะได้แค่สามแสนนะ เนี่ยดูจากสกอร์ turn เก้าแล้วฮะบ้า ไอรีนน่าจะตายนะ skill ต่อไป ไม่น่าจะรอดนะ เฮ้ย โอ้โห ยังได้ใส่ skill อยู่ เอ้ย เมย์ใส่อะไรวะเนี่ยสอง speed เหรอ น่าจะเป็นเมย์สอง speed นะ คือแบบ ยิง skill ติดบล็อกเนี่ย เศร้าฮะ turn สิบก็พังฮะ ยังยังขอ buff หน่อยนึงฮะ โอ้โห ดูฮะ ตีธรรมดาก็จะตายแล้วครับ turn สิบนี้น่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้วฮะ อ๋อเนี่ย นั่นแหละฮะ เมย์ครับ จัดหน่อย skill ล่าง ขอสักห้าพัน ผมติดบล็อกรัวๆฮะ เมย์ใส่สอง speed สงสัยต้องจำชื่อแล้วว่าเมย์ใครใส่อะไรบ้าง โอเค น่าจะได้แค่สามแสนแปด เศร้าฮะ นั่น
Will you be my target?
เออ turn แม่งไหลแบบ <laughs> คือมันไม่เคาน์เตอร์ฮะ นี่คือแบบ ตีกิลก็ดวงนิดนึงอะ ถ้าไม่เคาน์เตอร์ก็เนี่ย อารมณ์เนี้ยฮะ <laughs> โอเค สองครั้งผ่านไปครับ ก็เหนื่อยฮะ <laughs> ก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรเนี่ยฮะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยฮะที่ใต้คลิป ถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบให้นะ ถ้า หรือว่ามีข้อมูลที่คนอื่นเขาทำไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมหาลิงก์มาแปะให้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่เข้ามารับชมกัน และถ้าใครอยาก request ให้ผมทำคลิปอะไรออกมาเนี่ย ก็ลองขอกันมาได้ฮะ แต่เปิดมอนเยอะๆเนี่ย อาจจะคงไม่ได้ทำเพราะผมไม่ได้เติมเงินไง เติมแบบแค่กล่องเมย์อะไรพวกนี้ฮะ ก็เลยไม่มี ruby มาเหลือๆมาเปิดโชว์นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ฮะ ขอลากันไปก่อนครับ
I knew you.
แล้วเจอกันใหม่ครับ ใน คลิปหน้านะฮะ
Collect your reward to proceed to the next quest.
บ๊ายบายครับทุกๆคน